จากับสหรัฐอเมริกาด้วยการนิ่งนะครับและไม่ยอมเจรจาจนกว่าสหรัฐอเมริกาจะยอมที่จะยุติ สงครามทางการค้ากับจีนส่วนประเทศอื่นๆวิ่งเข้าไปหา นะครับ ทางสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญข้อตกลงระหว่างอินเดียนะครับกับสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะนี้ยังคงไม่ได้ข้อยุตินั่นเองรวม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็แน่นอน เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจสงครามทางการค้า ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตาม เริ่มต้นนะครับเหตุการณ์ระทึกตำรวจโอซาก้านะครับทำการจับกุมตำรวจตกงานจงใจขับชนเด็กประถม มีได้รับบาดเจ็บถึงขั้นกรามหักนะครับสารภาพทำไปเพราะเบื่อโลก สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเมืองโอซาก้า สามารถทำการจับกุมชายวัย ยี่สิบแปด ปีขับรถพุ่งชนกลุ่มเด็กนักเรียนประถมได้รับบาดเจ็บ เจ็ด คน ถึงขั้นกรามหักนะครับในย่านที่อยู่อาศัยที่เงียบเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น สุดเศร้าคนร้ายยอมรับว่าเบื่อโลกเลยขับรถพุ่งชนเด็กนะครับ ฝรั่งเศสก็มีการตามรอยสหรัฐอเมริกานะครับ สั่งคิดภาษีสินค้านะครับราคาประหยัดจากจีน ปิดช่องว่างนะครับกัน ทีมู ชิกนะครับ ทะลักเข้ายุโรป สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าฝรั่งเศส ประกาศเตรียมเริ่มต้นการเก็บภาษีสินค้าประหยัดที่ส่งจากจีนเพื่อแก้ปัญหาสินค้าจีนราคาประหยัด นะครับจากแพลตฟอร์มต่างๆหลั่งไหลเข้าสู่ยุโรป ตามหลังสหรัฐอเมริกาในขณะที่ทรัมป์ก็แก้ตัวพลวัน จี ดี พี สหรัฐอเมริกาไตรมาสแรกติดลบ ยืนกรานนโยบายภาษีของตนเองกำลัง ปลิดอกออกผล ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าภาษีศุลกากรที่ ตัวเข้าประกาศ ภาษีศุลกากรที่ตัวเขาประกาศอาจจะทำให้สินค้าอเมริกันมีจำนวนน้อยลงและแพงขึ้น โดยกล่าวว่าเด็กอเมริกันอาจจะมีตุ๊กตาสองตัวแทนที่จะเป็นสามสิบตัวแต่ยืนกรานว่าจีน จะเจ็บหนักกว่าสงครามทางการค้าของเขาทั้งนี้ประมุข ของสหรัฐอเมริกาพูดเช่นนี้ในความพยายามที่จะปลอบขวัญเพิ่มความเชื่อมั่นให้มากขึ้น และกำลังมีความหงุดหงิดว้าวุ่นว่านโยบายของเขาจะทำให้ประเทศชาติถลำลงสู่สภาวะถดถอย หลังจากที่รายงานตัวเลขใหม่ของรัฐบาลแสดงว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา อยู่ในภาวะถดตัว เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอยู่ในภาวะหดตัวระหว่างช่วง สาม เดือนแรกของปี ในขณะที่สื่อจีนก็แย้มอเมริกัน รุกหนักนะครับขอเจรจาเรื่องภาษีศุลกากร ขณะผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกายอมรับคุยกับอินเดียยังไม่ใกล้ บทสรุป สื่อจีนนะครับเผยอเมริกันรุกหนักขอเจรจาเรื่องภาษีศุลกากรด้านทรัมป์มั่นใจมีโอกาสมากที่จะตกลงกับปักกิ่งได้สำเร็จ โดยเป็นข้อตกลงตามเงื่อนไขที่อเมริกันกำหนดและเป็นธรรมขณะที่ผู้แทนทางการค้าสหรัฐอเมริกายอมรับ พูดคุยกับอินเดียยังไม่ใกล้จุดสรุปสุดท้ายนะครับในขณะที่ทองขาลง ร่วงกว่า เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหุ้นสหรัฐอเมริกาขยับขึ้นน้ำมันปิดบวกหลังทรัมป์ ขู่คว่ำบาตรนะครับ อิหร่าน ราคาน้ำมันขยับขึ้นเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาขู่คว่ำบาตรรองกับอิหร่านนะครับ หลังจากที่การเจรจารอบสี่ระหว่างวอชิงตันกับอิหร่านถูกเลื่อนออกไปส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกได้แรงหนุนจากผลประกอบการบริษัทยักษ์ใหญ่และทองคำปรับลดต่ำสุดในรอบสองสัปดาห์ ซึ่งทรัมป์ก็มีการขู่นะครับว่าอาจจะมีการ รีดภาษีและก็เล่นงานประเทศที่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านในขณะที่รักษาหน้าเซเลนสกี้นะครับสหรัฐอเมริกาอ้าง ได้ทางออกยอมสละดินแดนโดยพฤตินัย แก่รัสเซีย ยูเครนยอมอ่อนข้อตกลงรับการควบคุมของรัสเซียเหนือแคชเมียร์และแคว้นอื่นๆอีกสี่แห่ง แต่ต้องปราศจากการรับรองอำนาจอธิปไตยของมอสโกเหนือดินแดนเหล่านี้อย่างเป็นทางการ คำกล่าวของทูตพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ แห่งสหรัฐอเมริกาในขณะที่เพิ่งโดนรีดภาษีหยกหยกฮะไต้หวัน ยังไว้ใจสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับ ไม่เชื่อถูกทรัมป์เป็นเบี้ยในการต่อรองกับจีน ไต้หวันยังเชื่อมั่นในแรงสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาจากการยืนยันของเจ้าที่ระดับสูงรายหนึ่งของไทเป แม้มีความกังวลในวงกว้างบนเกาะแห่งนี้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจจะใช้ไต้หวันเป็นเบี้ยทำการต่อรองกับทางฝั่งจีน นะครับโดนเชือดรายแรกครับปรากฏว่าก็ทรัมป์ก็ปลด ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงนะครับ เซนแชท แชร์การโจมตีเยเมน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาปลดไมค์วอลส์นะครับ พ้นจากตำแหน่งรักษา พ้นจากตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เข้าทำหน้าที่เป็นการชั่วคราวในการเคลื่อนไหวปรับ ตำแหน่งแวดวงคนใกล้ชิดของทรัมป์หนใหญ่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งในช่วงเดือนมกราคม ป่วนอีกยกหนึ่งฮะผู้ชุมนุมประท้วงนะครับหลายหมื่นคนชุมนุมทั่วสหรัฐอเมริการอบใหม่ต่อต้านทรัมป์ ร้องเคารพหลักนิติธรรม ทนายความครูนักกฎหมายเข้าประท้วง กับชาวอเมริกันหลายหมื่นคนทั่วประเทศเพื่อต่อต้านนโยบายขับไล่ผู้อพยพ เล็งเป้าหมายเล่นงานทนายความผู้พิพากษานะครับรวมถึงปล่อยให้ รวมถึงปล่อยให้พวกเศรษฐีมีส่วนตัดสินใจในเรื่องต่างๆของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เกมตอนนี้ก็พลิกปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเป็นฝ่ายอ้อนขอเจรจากับจีนปักกิ่งแนะ ปรับพฤติกรรมถ้าต้องการจะคุยทางการค้า จีนมีการเปิดเผยว่ากำลังทำการพิจารณาข้อเสนอของสหรัฐอเมริกา สำหรับการเจรจาเกี่ยวกับศึกกำแพงภาษี แต่ต้องการให้สหรัฐอเมริกาแสดงออกถึงความจริงใจและพร้อมยกเลิกมาตรการรีดภาษี ที่สร้างความสั่นคลอนแก่ตลาดโลกและห่วงโซ่อุปทานที่กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่ไม้เด็ดของสหรัฐอเมริกาก็เล็ง จัดหนัก บรรดาประเทศที่เรียงหน้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียโดนขึ้นภาษี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่ถ้าปูตินล้มแผน ถ้าปูตินล้มแผนการเจรจากับยูเครน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าทำเนียบขาวในไม่ช้าเตรียมไม้เด็ด คว่ำบาตรนะครับ รัสเซียพร้อมขู่จะใช้ยาแรงมาตรการรีดภาษีลงโทษ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กับประเทศต่างๆ ที่ซื้อขายน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของรัสเซีย ถ้าประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินนะครับล้มโต๊ะคุยเจรจาสันติภาพ ในเชิงปรากฏการณ์จนถึงขณะนี้นะครับสงครามทางการค้าที่กำลังเกิดขึ้นเกี่ยวดองกับสงครามยูเครนการที่สหรัฐอเมริกาประกาศนะครับเล่นงานไม่ว่าจะเป็นอิหร่านนะครับเล่นงานรัสเซียเพื่อบีบให้เข้าสู่กระบวนการเจรจาให้ได้ นะครับสาเหตุหลักๆก็เกิดจากสถานการณ์จนถึงขณะนี้นโยบายของทรัมป์ยังคงไม่ประสบความสำเร็จนะครับการชุมนุมประท้วง ในสหรัฐอเมริกายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและทรัมป์ก็ตอนนี้ก็บอกว่าเศรษฐกิจดีขึ้นในขณะที่คนในสหรัฐอเมริกาทำการต่อต้านสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะทรัมป์เป็นวงกว้าง นะครับสาเหตุหลักๆนะครับเนื่องจากสหรัฐอเมริกาพิมพ์ พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน การขึ้นขึ้นลงลงของทองและสูงปรี๊ดในขณะนี้นะครับสาเหตุหลักๆที่ทองพุ่งเกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยก็เกิดจากที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาใช้ทองเป็นเครื่องมือในการทำสงคราม นะครับและที่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าจะมีการตรวจสอบว่าทอง ที่สหรัฐอเมริกาบอกมีมีมีแล้วนำมาขายในตลาดเนี่ยมีจริงหรือไม่นะครับ เพราะที่ผ่านมาก็มีหลายประเทศฮะมีการถอนทองออกจากคลังของสหรัฐอเมริกา ทำให้เป็นประเด็น ทำให้ต้องมีการมาปั่นทองในช่วงเวลานี้นะครับซึ่งปั่นปั่นทองในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองในช่วงเวลานี้ ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะครับแต่ทำให้ประเทศที่เป็นผู้กำหนดเกมอย่างสหรัฐอเมริกาได้เปรียบ นะครับ พวกบรรดาแมลงเม่าก็บินเข้ากองไฟกันพึบพับพึบพับพึบพับเลยนะฮะทองดิจิตอลนะครับที่บอกว่ามีมีมีจนถึงขณะนี้ไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะครับทำให้การลงทุนทองในระหว่างนี้ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงทุกทีผมก็จะเป็นคนลงทุนทองนะฮะทาง โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะใช้แอปพลิเคชันในการลงทุนทองแต่ตอนนี้ไม่กล้าเลยนะเพราะเห็นเกมของสหรัฐอเมริกาตอนนี้อันตรายมากๆนะครับการเจรจาระหว่างรัสเซีย กับสหรัฐอเมริกาเรื่องของสงครามทางการค้านะครับแล้วก็กับจีนต้องยอมรับนะฮะสหรัฐอเมริกาใช้วิธีการขู่ว่าจะขึ้นภาษี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นภาษี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นงานกับประเทศ ที่ไม่ยอมทำการเจรจาไม่ทำตามเงื่อนไขของทรัมป์ กลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาเริ่มปรับ นะครับจากการใช้ความรุนแรงเป็นหลัก นะครับล่าสุดก็ถล่มเยเมนนะครับก็ปรับมาใช้กลยุทธ์การใช้สงครามทางการค้าเป็นสำคัญ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ความเขาเรียกว่าบ้าๆของทรัมป์นะครับทำให้สหรัฐอเมริกานี่ก็ระส่ำระสายพอสมควรพรรคที่อยู่ตรงข้ามกับทรัมป์คนที่เคยสนับสนุนทรัมป์ ก็เปลี่ยนท่าทีเพราะได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นกับทรัมป์ในตอนนี้ยังไม่นิ่งต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งแต่ที่สนใจก็คือที่น่าสนใจก็คือจีนใช้อำนาจการต่อรองเป็นประเทศที่มีกลยุทธ์ที่เหนือกว่าจึงใช้วิธีการทำการเจรจากับสหรัฐอเมริกาด้วยการนิ่งนะครับและไม่ยอมเจรจาจนกว่าสหรัฐอเมริกาจะยอมที่จะยุติ สงครามทางการค้ากับจีนส่วนประเทศอื่นๆวิ่งเข้าไปหา นะครับ ทางสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญข้อตกลงระหว่างอินเดียนะครับกับสหรัฐอเมริกาจนถึงขณะนี้ยังคงไม่ได้ข้อยุตินั่นเองรวมทั้งประเทศไทยด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป